หุ้นกู้บริษัท ทรู มันนี่ จำกัดนะครับ ออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ สอง ปี สาม เดือน หนึ่ง วันนะครับ อัตราดอกเบี้ย ห้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ บริษัท ทรู มันนี่ จำกัดนะครับ หรือบริษัทให้บริการชำระเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-payment และบริษัท บริการเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money นะครับ เสนอขายหุ้นกู้ระยะยาวชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ และผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดไถ่ถอนนะครับ หุ้นกู้อายุ สอง ปี สาม เดือน หนึ่ง วัน อัตราดอกเบี้ย ห้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จ่ายดอกเบี้ยทุก สาม เดือน ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและทุกประเภทด้วยนะครับ เปิดให้จองซื้อในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นะครับ บริษัท ทรู มันนี่ จำกัด เสนอขายหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ และผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดไถ่ถอนหุ้นกู้ความเสี่ยงสูงของบริษัท ทรู มันนี่ จำกัด ครั้งที่ สองทับสองห้าหกแปด ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง ซึ่งผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนนะครับ อัตราดอกเบี้ย ห้าจุดหนึ่งห้า ต่อปี อายุ สอง ปี สาม เดือน หนึ่ง วัน จ่ายดอกเบี้ยทุก สาม เดือน เสนอขายไม่เกิน หก ล้านหน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน หกพัน ล้านบาทนะครับ เสนอขายให้ผู้ ให้แก่ผู้ลงทุนสถาบันและผู้ลงทุน รายใหญ่นะครับ ข้อจำกัดการเสนอขายและการโอนหุ้นกู้ เสนอขายหุ้นกู้เฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบัน และหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้น และการโอนหุ้นกู้ทุกทอดจะสามารถโอนให้เฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบัน และหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้น ทั้งนี้ผู้ออกหุ้นกู้และหรือนายทะเบียนหุ้นกู้ จะไม่รับจดทะเบียนการโอนหุ้นกู้ไม่ว่าทอดใดๆให้แก่ผู้รับโอนที่ไม่ใช่ผู้ลงทุนสถาบัน และหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เว้นแต่เป็นการโอนทางมรดก ผู้ออกหุ้นกู้ไม่มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้ และผู้ออกหุ้นกู้ ผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้ บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด เอเชียพลัสจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัด บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัด นายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ระยะเวลาการจองซื้อหุ้นกู้ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ในเวลาทำการของผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้นั่นเองนะครับ บริษัท True Money นะครับ อันดับความเสี่ยงอันเสี่ยงสูงเลย อันดับ แปด นะครับ ใน แปด อันดับความเสี่ยง ความเสี่ยงของผู้ออกหุ้นกู้ หนึ่ง ความเสี่ยงจากการลงทุนในธุรกิจต่างประเทศนะครับ สอง ความเสี่ยงจากการพึ่งพิงแหล่งเงินทุนจากตราสารหนี้เป็นหลัก สาม ความเสี่ยงจากการให้กู้ยืมเงินแก่กิจการอื่น กิจการที่เกี่ยวข้องกัน และความเสี่ยงจากการผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน สี่ ความเสี่ยงจากความสามารถในการชำระหนี้ ห้า ความเสี่ยงจากการไม่มีหลักประกัน หก ความเสี่ยงจากภัยคุกคามทางไซเบอร์นะครับ ประมาณนี้นะ สามารถไปดูรายละเอียดได้เพิ่มเติม คำเตือนนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุน ผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับ รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ คณะกรรมการกำกับตลาดทุน หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้ หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ ผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกินหนึ่งปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับ มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา แปดสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทั้งนี้ภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ แต่ไม่เกิน สอง ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ สามสามสามทับสาม ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา และ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับ หุ้นกู้ แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆ บัญชีเงินฝากต่างๆนะครับ แคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับ ได้ที่ channel นี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์หน่อย มีคลิปมากมายนะครับ ที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับ ที่ผมจะนำมาเล่านะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับ หุ้นกู้นะครับ เงินฝากต่างๆนะครับ รวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับ ที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ลองดูนะ มีหลายคลิปวิดีโอ มีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับ แยกเอาไว้ด้วย สามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลย แล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ หรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับ คอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ในปีนี้ก็จะมีแคมมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้ว ก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับ รวมรวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับ ที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราเราท่านๆนะครับ ก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับ เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ